สวัสดีครับนักเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เดิมเราก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่เนาะ ไม่เป็นไรครับมามาเรียน คราวที่เราเรียนเรื่องการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมไปเนาะ รอบนี้เราจะมาต่อแบบขนานนะครับตามชื่อก็ต่อขนานก็คือการต่อแบบ ขนานกันนะเนาะครูไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนี่ต่อขนาน ต่อขนานกันแบบแนวขนานนะครับให้มันขนานกัน แล้วก็ต่อเข้ากับ แหล่งจ่ายไฟก็คือศักย์ไฟฟ้าเนาะนี่ตามรูปเลยนะครับ จากรูปจะมีอยู่สามตัวเนาะ ซี หนึ่ง สอง สาม นี่มีอยู่สามตัวถ้ามีกี่ตัวก็ตามนั้นนะครับถ้าสองตัวก็แค่ ต่อขนานแบบสองตัวปึ๊บ สิบตัวก็ลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป นะ อ่ะทีนี้นะครับ น้ำมูกไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นโควิดนะครับมีแค่มีน้ำมูกจามเมื่อกี้ อ่ะทีนี้เวลาต่อแบบขนานเนาะเราก็จะมาดูนะครับอ่ะมาดูรูปข้างล่าง ข้างข้างข้างบนก่อนข้างบนข้างข้างบนแล้วกัน ประจุ ประจุรวมอ่ะ Q รวม อย่างที่บอกนะครับเวลาเราจ่ายไฟประจุมันจะวิ่ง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  อย่างอันที่แล้วเนี่ย แบบอนุกรมเนาะมันก็ไหลผ่านไปเลยฟืดมันไม่ได้แยกไปไหนนะครับแต่เนี่ย พอมันเนี่ยมาต่อแบบขนานนักเรียนเห็นไหมครับว่าจะมีทางแยกเป็นสามทางเลย ปึ๊บ อันนี้เป็น คิว หนึ่ง เห็นไหมอย่างที่เขาเขียนไว้ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ซึ่ง Q รวมนะครับมันจะเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว สาม ทำไมอ่าเห็นไหมพอมันแยกออกไปใช่ไหมครับก็เหมือน เอา Q รวมเนี่ยกระจายไปสามทางก็แบ่งเป็นสามตัวฉะนั้นมันจะเท่ากันไม่ได้อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับแต่ว่า มันต้องแยกไปทีนี้พอมันวิ่งกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ย สุดท้ายมันก็มาบรรจบกันอยู่ดีกลายเป็น Q รวม เป็น Q รวม แป๊บหนึ่งเด้อ เป็น Q รวมเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ก็ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม กลับมารวมกันฉะนั้นจะได้เป็น Q รวมเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง คิว สาม แล้วก็วิ่งกลับมาจุดเดิมไฟฟ้ามันจะเป็นระบบวิ่งวนนะครับวิ่งวนไปเรื่อยๆวนๆๆอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะถอดแหล่งจ่ายไฟมันออก ไฟฟ้าก็จะไม่วิ่งนะครับนี่คือ Q ทีนี้ ศักย์ไฟฟ้าตกคร่อมประจุเดี๋ยวครูลบตัวนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บ ศักย์ไฟฟ้า ตรงแหล่งจ่ายไฟนี่ก็เป็น V รวมเนาะนี่เป็น V รวมนะครับ เวลาเราวัดศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะวัดที่ขา ของ ทั้งสองฝั่งของตัวเก็บประจุนะครับ วัดตกคร่อมเขาเรียกว่าวัดตกคร่อมก็คือเนี่ยคร่อมมันคร่อม ขาทั้งสองข้างของ ตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งอยู่อันนี้เป็น วี หนึ่ง อันนี้ก็เป็นอะไร วี สอง อันนี้ก็เป็น วี สาม นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่ามันวัดที่ ขาทั้งสองข้างของตัวเก็บประจุ ซึ่ง ขาของตัวเก็บประจุแต่ละตัว มันเป็นไงกันอยู่กันครับ มันเชื่อมต่อกันอยู่เห็นไหม มันเชื่อมต่อกันอยู่เนี่ย แสดงว่าเนี่ยมันวัดจากตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพราะมันเชื่อมต่อกันอยู่ แสดงว่า V รวม ถ้ามันวัดจากตำแหน่งเดียวกันเนี่ยจะเท่ากันนะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เท่ากับ วี สาม ถ้ามี สี่ ห้า ตัวก็เท่ากันหมดเลยนะครับ ซ้ำกันเด้อ อย่าไปจำสับสนกับต่อแบบอนุกรมนะครับ เห็นไหม แค่ประจุรวมก็เท่ากันหมดแล้ว แต่ของขนานเราต้องเอามาบวกกันก่อนนะครับ เข้าใจบ่ ส่วนศักย์ไฟฟ้าเอามารวมกัน แต่ถ้าเป็นแบบขนานปุ๊บ เห็นไหม เพราะว่าเนี่ย อย่างแบบอนุกรมเนี่ย เวลาเราวัดตกคร่อมเนี่ย วี หนึ่ง อันนี้ วี สอง มันวัดคนละจุดกันเห็นไหมครับ วี สาม อันนี้คือจุดที่หนึ่งเห็นไหมนี่จุดที่หนึ่ง อันนี้ จุดที่สอง มันคนละจุดกัน V มันเลยไม่เท่ากัน แต่เป็นแบบขนานปุ๊บ เราวัดที่ตำแหน่งเดียวกัน V มันเลยเท่ากัน โอเค นี่คือ V รวม ต่อมา C รวมหาง่ายๆ C รวม เอามาบวกกันธรรมดาเลย ไม่เหมือนกับเวลาต่อแบบอนุกรม เห็นไหม ต่อแบบอนุกรมปุ๊บจะเป็นยังไงเอ่ย หนึ่งส่วน C รวมเท่ากับ หนึ่งส่วน C หนึ่ง บวก หนึ่งส่วน C สอง บวกไปเรื่อยๆ มีกี่ตัวก็บวกไปเท่านั้นนะครับ แต่นี้จะง่ายหน่อยเห็นไหม ต่อแบบขนานปุ๊บเอามาบวกกันธรรมดา โง่ๆเลย C รวมเท่ากับ C หนึ่ง บวก C สอง บวก C สาม มีกี่ตัวก็บวกไปเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าเห็นมีสองตัวแม่งบวกไปสามตามสูตรไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันจะแปลตามตัวเก็บประจุนะ ว่ามีกี่ตัว ต้องดูด้วยนะครับ นี่คือการ รวมแบบขนานเห็นไหมเนี่ย อย่างรูปข้างล่างมันมี n ตัวใช่ไหมครับ ก็บวกไปจนถึง n ตัวเลย เด้อ สำนั้นแหละ <coughs> อ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์กันดีกว่า มาดูโจทย์ ใครที่ยังไม่ส่งการบ้านรบกวนเรียนส่งการบ้านด้วยนะครับ จะได้มีคะแนนเด้อ อ่ะทีนี้มาดู ข้อหกสิบสามนะครับ หน้า เอ่อ สามสิบห้า เหมือนเดิมเลยมาหาสี่อย่างเลย จากรูปกอไก่ให้หา C รวม อ่ะ ทีนี้มาดูสิ C รวมตรงนี้มันต่ออะไรอยู่ แน่นอนแหละ เรียนเรื่องขนานมันก็มันก็ต้องต่อขนานสิครับคุณครู ถ้าต่อแบบขนาน C รวมทำไงครับ อุ๊ยอุ๊ยโทษที C รวมก็เอากันมาบวก เอากันมา <laughs> เอามาบวกกันธรรมดา C ไมโครเนี่ยต้องเอามาไหม คูณสิบกำลังลบหก คูณสิบกำลังลบหก จริงๆก็ต้องเอามานะครับ มาบวกกันธรรมดาเนาะ สิบสอง คูณ สิบยกกำลังลบหก แต่ทีนี้เวลาบวกกันเนี่ยมันจะ ยุ่งยากอีกแล้วเนาะ อย่างเทคนิคคราวที่ครูบอกนะครับ เอาออกไปก่อน แล้วค่อยมาคูณเข้าทีหลังจะมีค่าเท่ากัน ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม ก็เป็นสี่บวกสิบสองเท่าไหร่ สิบหก คูณสิบยกกำลังลบหก ฟารัด แต่เหมือนเดิมครับเนี่ย ทำไมเฉลยไม่เหมือนกัน สิบ ยกกำลังลบหกก็คือไมโครฟาราดก็เป็น สิบหก ไมโครฟาราดตอบแล้ว แค่นั้นเอง เวลาทำเราเอามาคูณทีหลังก็ได้ครับ ไม่ต้องคูณตั้งแต่แรก เพราะมันทำให้เราบวกยุ่งยากขึ้นเนอะ ทีนี้ขอไข่ ขอไข่ V รวมหาจากไหนเนาะ V รวมตายแล้ว ที่เรามาดูนะครับ มาดู มาดู V รวมนี่ก็คือมันเท่ากันหมดเนาะ ในแต่ละส่วน ตรงจุดที่ หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ต้องเท่ากัน แต่เผอิญว่าข้อนี้ เขาไม่ได้ให้ V แต่ละจุดมาเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้ให้มา แล้วทำไงครับ ถ้าเขาไม่ให้มาแบบนี้ใช้ทฤษฎีไม่ได้ก็ใช้สูตร เด้อ สูตรอยู่ไหน สูตรอยู่ไหน อยู่ไสละสูตร นี่ไง C เท่ากับ Q ส่วน V อ่า C เท่ากับ Q ส่วน V ในเมื่อมันเป็น V รวมใช่ไหมครับ ก็ต้องนี่จะเป็น C รวมเท่ากับ Q รวมส่วนด้วย V รวม C รวมเราก็รู้แล้ว Q รวมเราก็รู้ เราก็สามารถหา V รวมได้เนาะ แก้สมการธรรมดา C รวมเท่าไหร่ สิบหก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อย่าลืมเอาไมโครฟาราดมาด้วยนะครับ เท่ากับ Q รวมเขาให้มา สี่สิบแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ไมโครฟาราด ส่วนด้วย V รวม ย้ายข้างสมการธรรมดา ฉะนั้นจะได้ V รวมเท่ากับ สี่สิบแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หารด้วย สิบหก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ตัดทอน ตัดตัด ได้เท่าไหร่วะ สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สาม สี่สิบแปด โวลต์ ตอบ แหม ซ้ำกัน ปึ๊บ อ่ะ ต่อมา ขอไข่เสร็จแล้ว เอาคอควายนิดหน่อย ง่ายๆ คอควายเขาบอกว่าให้หาค่า วี หนึ่ง และ วี สอง มันเป็นขนานแสดงว่า V รวมต้องเท่ากับ V ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นจะได้ V รวมเท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ซึ่งฉะนั้นเท่ากับ สาม โวลต์ อันนี้ไม่ต้องคำนวณเลย เพราะมันเป็นขนาน อ่า แค่นั้นแหละ ต่อมา งองู งองู ขออนุญาตลบนะครับ นักเรียนค่อยกดพอดูแล้วกัน งองูให้หาค่า คิว หนึ่ง และ คิว สอง แต่ละจุด หายังไงล่ะทีนี้เหมือนเดิมครับ สูตรเลย C เท่ากับ Q ส่วนด้วย V แต่ทีนี้มันหาแต่ละตัวเนาะก็เป็น ซี หนึ่ง คิว หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วกัน ก็ของตัวใครตัวมันมาแทนนะครับ อย่าไปเอาตัวอื่นมาแทน ถ้าไม่ใช่ของตัวมันนะ คำตอบมันจะไม่ได้ ซี หนึ่ง เท่าไหร่ สี่ ไมโครฟาราดก็ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก เท่ากับ คิว หนึ่ง เราต้องการหาติดไว้ส่วนด้วย อะไรวะ วี หนึ่ง อ่า เราหาไว้เมื่อกี้คือ สาม ฉะนั้น คิว หนึ่ง จะได้ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คูณ สาม เท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง คูณ สิบ สิบสอง เขียนเลขสิบเฉยเลย สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ หก คูลอม หรือ สิบสอง ไมโครคูลอมก็ได้นะครับ เพราะ สิบ ยกกำลังลบหก คือ ไมโคร คือตัวเดียวกัน อ่า ทีนี้ คิว สอง เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม จะได้เป็น ซี สอง เท่ากับ คิว สอง ส่วน วี สอง ซี สอง เท่าไหร่ สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คิว สอง ติดเอาไว้ วี สอง เหมือนเดิมเท่า เท่ากันครับ เท่ากับ สาม ฉะนั้น คิว สอง เท่ากับ สามสิบหก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คูลอมหรือ สามสิบหก ไมโครคูลอมนะครับ ตอบแรก เห็นไหมง่ายไหม เหมือนมันจะง่ายกว่าแบบอนุกรมเนาะ อ่ะนะครับ ทีนี้เราก็เรียน เรียนหมดแล้วในเนื้อหาของเรื่องบทนี้นะครับ เราจะเจอกันอีกที่บทหน้า แต่ที่นี้เดี๋ยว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  คราวที่ครูสั่งการบ้านไปข้อ หกสิบสอง เนาะ จากข้อที่ผ่านมาจงหาพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าครูยังไม่ได้สอนเลย พลังงานไฟฟ้าหาได้จากสูตรนี้ครับ ย้อนมาดูหน้านี้หนึ่ง พลังงานสะสม จะได้เท่ากับเนี่ย พลังงานไฟฟ้าคือ U ครับ U U พลังงานหน่วยเป็นอะไร จูล ก็ใช้สูตรนี้แหละ มีอยู่สองสูตรเนี่ย U เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง Q กำลังสองส่วนด้วย C หรือ U เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ C คูณอยู่กับ V ยกกำลังสองครับ จะเป็น V ก็ได้นะ เป็น V เฉยๆก็ได้ อ่ะ เราลองมาทำดูกันดีกว่า อ่ะ เปิดมาข้อ หกสิบสอง ครับ หกสิบสอง เลือกเอานะครับว่าจะใช้สูตรไหน สูตรไหน จง จากข้อที่ผ่านมาจงหาพลังงานไฟฟ้า U เท่ากับอะไรดี ที่ผ่านมาเขามีอะไร Q Q เขาก็ให้ เราก็หาไปแล้วเนาะ C ก็ให้ แสดงว่าใช้สูตรที่ สูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่หนึ่ง เพราะสูตรที่สองมันไม่มี Q นะครับ อ่า ก็ได้เป็น หนึ่งส่วนสอง Q ยกกำลังสองส่วนด้วย C แทนค่าสมการธรรมดานี่แหละ Q เท่าไหร่เอ่ย Q Q Q รวมก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อย่าลืมทั้งหมดต้องยกกำลังสองด้วยเนาะ จากสูตร เพราะสูตรมันยกกำลังสองครับ ไม่ใช่ยกแค่ตัวเดียวนะ ยกมันให้หมดเลย ส่วนด้วย C C คือเท่าไหร่ สี่ สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยกกำลังสอง ก็คือเอาคูณกันสองครั้งเนาะ จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือใครจะเอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณกันแล้ว ออกมาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูลองใช้เครื่องคิดเลขดู มันจะเท่ากับเท่านี้ เยอะมาก ครูก็เลยไม่ได้คูณให้มันสำเร็จ เพราะครูรู้สึกว่ามันจะเยอะ เราคูณทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำให้มันง่ายๆ เหมือนกันข้างล่างก็จะเป็น ยกกำลังสองก็คูณกันสองครั้งเนาะ สิบ ยกกำลังลบหก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนด้วย สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ก็ตัดก่อน ตัดเห็นไหม มันจะง่ายครับ เราจะได้ไม่ต้อง ถ้าเป็นสมมุติตรงนี้มันเป็น สิบ ยกกำลังลบสิบสอง เรายังต้องมาลบมันอีกทีหนึ่ง เราทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ โอ้ย หาพลังงานของขอโทษขอโทษขอโทษ ของตัวเก็บประจุ สิบสอง ถ้าเขาให้ C มาก็ใช้ C ของเขานะครับ อันนี้ สิบสองนะ สิบสอง โทษที โทษที เพิ่งเห็นโจทย์ว้าย <coughs> ถ้าเขาถามหาของตัวไหนก็ใช้ของตัวนั้นด้วย ตัวนั้น ตัวนั้น <coughs> I'm so sorry but I love you ก็ตัดเหมือนเดิมครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ร้อยสี่สิบสี่ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณ สิบสอง อันนี้ก็คูณหน่อยละกัน เป็นคูณปั๊บปั๊บปั๊บ แปดร้อยหกสิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก จูล แต่ในช้อยเขาเลื่อนจุดเนาะ ก็จะได้เป็น แปดจุดหกสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ จูล อ่า นะครับ นี่ก็คือเรื่องของตัวเก็บประจุ ซึ่งเป็นบท เป็นเรื่องของบทสุดท้ายเราเนาะ เจอกันอีกทีก็เรื่องหน้านะครับ บทหน้าไฟฟ้ากระแสตรง และทีนี้เดี๋ยว เอ่อ จะเจอกันในห้องเรียนก็ยังเนาะ เพราะว่ามันถึง สามสิบเอ็ด เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมีการบ้านให้ การบ้านทำข้อไหนบ้าง การบ้านทำข้อไหนบ้าง เดี๋ยวการบ้านเรียนทำข้อ อ่า หกสิบห้า ครับ หกสิบห้า หกสิบแปด แล้วก็ หกสิบเก้า สามข้อเหมือนเดิมนะครับ หกสิบห้า นี่การบ้านนะ การบ้าน หกสิบห้า หกสิบแปด หกสิบเก้า ส่งวันไหน ส่งวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่เท่าไหร่วะ เราบอกแค่วันศุกร์เดี๋ยวเล่นลิงก์กันดิ ส่งวันศุกร์นู่นนะจารย์มาละเรียบร้อย ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ศุกร์ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะ <coughs> โอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ถามไว้เหมือนเดิมครับ ถามไว้ในไลน์ส่วนตัวครูเลยครูเห็นแล้วครูจะมาตอบ ส่วนการบ้าน ถ้าครูยังไม่ได้เข้าไปเช็ค แต่ครูเห็นแล้วแหละ ครูเห็นแล้วครับว่านักเรียนส่งมาแล้ว แต่ครูที่ครูยังไม่เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวครูลืม พอเข้าไปปุ๊บไอ้ตัวเลขมันจะหายไปว่าเราเข้าไปอ่านแล้วใช่ไหม นั่นแหละครูเลยยังไม่เข้าไปอ่าน เพราะบางคนจะอาจารย์ครับอ่านไลน์ผมหน่อยครับนั่นแหละเหมือนเดิมครูที่ครูยังไม่เข้าไปเพราะว่าครูเห็นแล้วแหละว่าส่งมาแต่ แต่เข้าไปเดี๋ยวครูลืม ครูจะรอทีเดียวแล้วก็เช็คทีเดียวไปเลยนะครับ เพราะบางทีคนก็ส่งมาทีละคนสองคน เดี๋ยวครูจะลืมว่าเฮ้ยคนนี้ตรวจไปแล้วหรือยัง อะไรที่ที่ครูตรวจแล้วนะครับ ครูจะส่งสติกเกอร์ไว้ เห็นไหมสติกเกอร์รูปการ์ตูนรูปยกนิ้วโป้งอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้ครูรู้ว่าครูตรวจแล้วนะ โอเคครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันครับหน้าบ๊ายบาย